ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง โหน่ง นัฐพงษ์พูดจาภาษาญ้อเหมือนเดิมครับ โหน่ง นัฐพงษ์ครับผม ก็ มื้อนี้ก็มาทักทายกันครับก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะมาทักทายพูดคุยกัน ตอนนี้คลิปของผมก็คลิปดักหนูก็ ก็ยังบ่ค่อยได้ไปดักเลยครับบ่แม่นบ่ค่อยได้ไปดักครับมันบ่มีหม้องดัก ผมก็เลยไปตกปลาเนาะครับเนาะ ไปตกปลา มาหาอยู่หากินนะครับตามวิธีไปนะครับ อะไรก็ขอขอบคุณ ผู้ที่เข้ามารับชมผู้ที่เข้ามาติดตาม นะครับเนาะเข้ามาให้กำลังใจกันครับ ที่เป็นหลายๆท่านเนาะครับเนาะ ก็ขอขอบคุณหลายๆครับที่มาเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจังไดก็มื้อนี้ก็ผม บ่มีอย่างไรแล้วครับก็มาทักทายมาอย่างกันนี่แหละ นี่ก็มาสานกระซังใส่ปลานะครับ กระซังน้อยใส่ปลา กระซังน้อยแต่ที่เอายาวจากสองเมตรพอแหละครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่า มันที่เอ็นเป็นรูปแบบไหนเนาะครับเนาะกระซังปลาผม นี่ครับผม นี่แหละครับ กระซังใส่ปลาผมก็บ่ บ่ใหญ่ครับ บ่ใหญ่ว่าอันนี้ก็ ว่าบ่ใหญ่ก็ใหญ่เติบ ครับนี่ แบบนี้เลยครับ ตั้งแต่เริ่มต้นก็ก่อ ก่อหัวมันนี่ครับผมก็บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ก่อหัวก็มีก็มีสิบแขครับรวมเบิดละ ที่ผมเฮ็ดเป็นสิบแข แขรอบนี่สิบแขแต่แขยาวลงมานี่ผมเอาแค่สามแขครับ ผมเอาแค่สามแขแล้วก็ที่สร้างไป มันก็บ่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่าผมที่เอายาว ที่เอาทรงยาว ถ้าแม่นเปรียบเทียบก็รอบเฮาล่ะครับซ้ำรอบเฮารอบ ระดับกลางเลยนะครับ บ่ถึงกับใหญ่ ไอ้เฮ็ดใส่ปลา มันจังใส่ง่ายเนาะครับเนาะแต่ที่เอาทรงยาว นะครับ เดี๋ยวจังใด ก็มีหลายๆท่านเพิ่นก็เอาลงแล้วครับเนาะเวลาอันวิธีก่อ ก่อหัวแต่แรกนี่ครับ นี่ผมก็สานเอานะครับ สานตอนแรกก็เป็นเชือกไงแล้วมันเป็นเชือกน้อยอันนี้ก้นมันครับอันนี้ที่เฮ็ดเป็นทางก้นมัน เฮ็ดเป็นน้อยเดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะครับเนาะ มาเบิ่งกันครับ ว่าผมที่สาน ก็สานคือกันกับแหนะครับ สานคือกันกับแห บ่ต่างกันนะครับ อัน คือเก่าเลยครับ มันกล้องมัน อันนี้ผมใช้ ลืมขากล้องอยู่ในรถครับไม่ได้ออกมา นี่เป็นขาตัวตัวต่ำเนาะเป็นตัว เป็นตัวต่ำครับ ขากล้องตัวนี้ครับ อย่างไรมาชมกันครับ มาชมมาเบิ่งกันครับว่า ว่าผมที่สานยังไงสานแหไปสานกระสังไม่เป็นสานแห นี่ครับ สาน คือกันกับแหนะครับ อันนี้ผมทิ่มแขแล้วนะครับผมทิ่มแขแล้วผมเอาแค่สามแข ความยาวเนาะความยาว ลายยาวของแข แต่ลายกว้างแขนี่มัน สิบสิบแข สิบตาสิบแขครับ ขอขอบคุณทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาแวะเข้ามาชม ในช่องโหน่ง นัฐพงษ์พูดสากพูดจาภาษาย่อนะครับนะ ขอขอบคุณหลายๆครับ มีอย่างไรครับสารได้ไงนะครับ เห็นบ่นอครับพี่น้อง กล้องมัน มาพูดคุยมา พูดคุยกันนะครับเนาะ เบิ่งว่า นี่ครับ เป็นคือกันตับตาแหนะครับสานไปเรื่อยสานไปเรื่อยแล้วครับคือจังรอบเลยนะครับสานท่านท่านไหนเคยสานรอบก็คงที่เข้าใจง่ายเนาะครับเนาะ สานไปเป็นคือจังรอบใส่ป่าเขาเนี่ยครับ ไหนก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามารับชม เข้ามาติดตามก็ขอฝากช่องครับ โหน่ง นัฐพงษ์ พูดจาภาษาย่อเนาะครับเนาะ มีข้อติชมมีข้อ อย่างต่างๆครับก็คอมเมนต์กันมาเนาะครับเนาะก็ขอขอบคุณทุก หลายๆท่านครับที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันเป็นกำลังใจให้ครับ แล้วก็ขอ ยุติส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะเป็นคลิปสั้นๆครับ นี่ครับ อันนี้ผมอยู่ห้องเนาะครับเนาะ อยู่ห้อง ห้องน้อยๆนะครับ น้อยๆเก่าๆโทรมๆเลยนะครับ ปีหน้านะครับ ปีหน้าครับ ปีหน้าจะที่มีคลิปที่หลากหลายกว่านี้นะครับเนาะปีหน้าผมที่กลับไปอยู่บ้านนะครับ ที่กลับไปอยู่บ้านไปเริ่มต้น ชีวิตบ้านเฮาเลยครับ โมเมนต์ไปเริ่มต้นหรอกไปอยู่บ้านเฮาครับเนาะ จากกันมา ก็หลายหลายปีพอสมควรแล้วครับ ยี่สิบสามสิบปีแล้วนะครับ จากบ้านเกิดมา มาหาอยู่หากินก็เมื่อแน่ ไปแน่เมื่อแน่ก็บ่ค่อยได้อยู่ แบบไหนครับ แค่ ปีหน้านี้ ที่ไปอยู่เต็มๆนะครับ อาจจะมีคลิป บ่แม่นอาจที่มีคลิปมันที่มีคลิปหลายๆหลายๆอย่างนะครับ การทำมาหากินของบ้านเฮา กิจกรรมต่างๆนานานะครับเนาะ เบิ่งภาพบรรยากาศบ้านผมว่าที่เป็นจั่งใดเดี๋ยวผมกลับไปแล้วผมที่ถ่ายให้เบิ่งเต็มๆไปเลยครับว่า หนุ่มลำโขง มันเป็นจั่งใดเนาะครับเนาะชีวิตของการชีวิต ของคน อยู่กับแม่น้ำโขงครับ อยู่กับแม่น้ำโขงตั้งแต่เกิด วิธีการทำมาหากินในน้ำโขงในห้วยในหนองบ้านผมนะครับเนาะ แบบเต็มๆไปเลยก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่แวะเข้ามารับชม และมาติดตาม ช่องโหน่ง นัฐพงษ์ พูดจาภาษาย่อนะครับ แล้วก็ ขอกดติดตาม กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ กดกำลังใจกันครับขอสวัสดีและขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับเนาะขอขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ